เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับประแจเลื่อนนะครับ เป็นยี่ห้อ LOBSTER นะ สัญลักษณ์เขาจะเป็นรูปกุ้ง LOBSTER เลยนะ UM 30X ตัวนี้นะครับ เขาก็จะเลเซอร์ ตัว สเกลมาให้นะครับ แล้วก็มีการ กัด ตัวปากนะครับ ให้มี ผอมบาง ผอมเรียวนะ แบบนี้เลย เห็นไหม จะเขียนว่า LOBSTER นะครับ ตีเป็นตัวนูนขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ จะ มีการไล่น้ำหนักนะครับ ตรงตัวด้ามนะครับ ให้มีน้ำหนักเบานะ ชุบโคมซะด้วยนะครับ ในประแจเลื่อนยี่ห้อนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับ เป็น Made in Japan เลยนะ ที่ญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็น ประแจตัวหนึ่งที่ นิยมนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็การเลื่อนนะครับของปากค่อนข้าง smooth นะ ดูเลย ตัวปากก็ไม่คอนเท่าไหร่นะครับ ดูดิ แน่นๆเลยนะ ถ้าใครหาประแจเลื่อน ยี่ห้อดีๆตัวหนึ่งนะครับ จากญี่ปุ่นก็แบรนด์นี้ถือว่าโอเคเลยนะ เนี่ย การจับ การเลื่อนนะครับ น้ำหนัก smooth หมดนะครับ ตัวนี้ใช้มานานแล้วนะ สนิมก็ไม่ขึ้นนะครับ ชุบมาค่อนข้างดีนะครับ งานค่อนข้างสวยแข็งแรงนะ งานก็จะประมาณนี้นะครับ จากที่ผมใช้งานนะ ก็ไม่ได้ทนุถนอมอะไรมากนะ แต่ถือว่าทนมากๆเลยนะครับ การเลื่อนไม่มีสะดุดนะครับ ลื่นปื๊ดเลย แล้วก็เวลาเรา จับตัว ชิ้นงานนะครับ ก็ ค่อนข้างออกแรงได้ดีนะ จับมั่นคงนะครับ ปากก็แข็งแรงนะครับ ไม่ได้แบบ เลื่อนง่ายๆนะ ไม่ได้แบบขยับโดยที่เราไม่ได้อยากขยับอะ แล้วปากเขาบางนะครับ ทำมาบาง เข้าพื้นที่แคบได้ดีนะ เห็นไหม มันจะบางๆ แล้วเขาก็ กัดให้มัน เบามากที่สุดด้วยนะ เท่าที่เขาจะทำได้นะ แต่ยังคงความแข็งแรงนะครับ แล้วก็เซาะ ร่องอะไรอย่างเงี้ย สวยงามนะ แต่เวลาขันนะครับ ต้องขันให้ถูกด้านด้วยนะครับ การใช้ประแจเลื่อนเนี่ย ด้านบนคือมันคือด้านออกแรงนะครับ ด้านล่างมันแค่ประคองนะครับ อย่าใช้ผิดนะครับ ใช้ผิดมันก็จะเสียหายได้นะ ต้อง มีเครื่องมือดีแล้วต้องมีทักษะที่ดีด้วย เห็นไหม สวยงาม เนี่ยเลื่อน smooth มากเลย นะถ้าใครยังไม่มีประแจเลื่อนก็ มีไว้สักตัวนะครับ ติดไว้เนี่ย ไม่ค่อยคลอนเลยครับ ใช้มานานมากแล้วนะ ถือว่าแบบ เป็นเครื่องมือยี่ห้อหนึ่งที่แบบ พิสูจน์มาแล้วนะครับ แต่ชื่อเสียงเขาดังอยู่แล้วนะLOBSTER นะครับลอง search ดูนะครับ ประแจเลื่อนยี่ห้อ LOBSTER ก็เอามาให้ได้ ดูได้ชมกันนะครับ สนใจก็ลอง หาซื้อ มาใช้กันดูนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ผมก็ ใช้มานานละ นี่ สลักเลยนะครับ Made in Japan สวยๆนะครับ ราคาก็ เอื้อมถึงนะครับ ไม่ได้แพงเวอร์